สวัสดีครับพี่น้องป้องไปเอ้ยไอ้น้องนุ่งลุงป้าอามันสุขุสุขคนครับผม เถ่าแต่แก้วแต่เอานุ่มสามทิดชาแนลแม่งแล้วครับ ครับวันนี้กับผมพอกับสามทิดอยู่ขอกไก่ครับเพราะท่านได้ออกไปฮอดหน้าโคกเนาะครับแวะมาเกี่ยไก่อยู่ขอกนี่ก่อนครับ นี่ครับเดี๋ยวเกี่ยไก่วันนี้พาพี่น้องเกี่ยไก่ครับ มาอัปเดตมันไก่สามทิดก่อนมันยังหลายยังหน่อยทำไรครับ นี่ไก่จะไก่แม่ลูกอ่อนพี่น้อง โอ้โหหัว เดี๋ยว สามทิดขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ไอ้ กับ ปุ้งเขา หัวครับ นี่กับไก่สามทิดย่างครับ ไก่นุ่มไก่สาวก็ ไก่พื้นบ้านเขาเลยครับไก่ บ้านพันไส้เขานี่แหละ อันนี้สิออกพม่าจังน้อยพี่น้อง นี่ไก่สาวไก่นุ่มก็มีอยู่ประมาณ9 ตัว 10 ตัวนะครับนอกนั้นก็เป็นไก่แม่ลูกอ่อนหมดเนาะ นี่ ลูกดกอยู่ครับนี่แม่ละ9 ตัว 10 ตัว มีอยู่ที่หาแม่ครับไก่แม่ลูกอ่อน ถ้าบ่มีหมูมีหมามากัดกับแพ้เร็วครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้สามทิดบ่ใครมีเวลามา ไอ้เบิ่งมาแย่งปานไหนก็เลี้ยงตามธรรมชาติเลยครับมีแต่มาเกี่ยมาหยังยามมื้อเช้า ไปกี่ตะกอนก็เฮ็ดคอกเนี่ยนาทาวันนี่ครับ ทีนี้มันกับภูกับพังแล้วเนาะครับหลายปีแล้วนี่4-5 ปีแล้วครับตั้งแต่สามทิดไปอยู่บ้านใหม่ๆครับคอกสามทิดเฮ็ดไว้ครับ สามทิดก็มาอยู่บ้านได้7-8 ปีแล้วเนาะครับ7 ปีกว่า ตั้งแต่ปี59นะครับสามทิดมาอยู่บ้าน นี่ครับเฮ็ดไว้ครับเฮ็ดไว้ปีประมาณปี6 6 61แล้วครับคอกนี่ ไปกีดแต่ก่อนสามทิดกา เป็นคนมักไก่นะครับเป็นคนมักไก่ชนไก่หยังเนาะครับเนาะว่าง่ายๆก็เอามาเลี้ยงมาหยังไว้นี่ครับเพชร กงเป็นหยังที่แบบ ไก่น้อยนะครับ ล็อกผสมก็มีครับอยู่หน้าก็มีติกีตะกอนฟังผุ่นก็มีครับ เดี๋ยวนี้มันยากกันยากงานแล้วก็ เด็กเล็กเด็กน้อยที่นั่นเขาก็ไปหาทำการทำงานกันหมดเนาะครับ ก็เลยปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ แต่พอพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีหลงเหลืออยู่ครับ ครับหลายอยู่ ทำหมูทำหมาบ่กัดข้าวเดียวกับแพ้ครับนี่ ตะกี้ตะกอนเต็มหมดครับนี่น้ำไต่หุ่ม ลำไยเนี่ยเนาะครับ ล็อกไก่หน่อยครับโกงไก่หน่อยนะครับโกงอนุบาลไก่หน่อย ทางปุ่นก็มีไต่เหล่าก็มีครับหลายอีหลีครับตะกี้ หัวอาหารเป็นเขาเดือนหนึ่งนี่บ่เป็นหน่อยๆครับ มันก็เลยได้ทำการทำงานแล้วก็ยากกันยากงานนำครับบ่ใครมีเวลา ผู้ที่เด็กน้อยที่เขาสิมาเบิ่งมาแย่งให้เขาก็ ไปหาทำการทำงานกรุงเทพกรุงไทยเหมือนเนาะครับมันก็เลย บ่ได้มีเวลามาเบิ่งก็เลยปล่อยธรรมชาติเลยครับ มีอยู่วังนี่ครับวังก้อนเกี่ยวเขาเนี่ย ช่วงหมูช่วงหมามันมากัดเนาะครับโอ้ยไก่นี่3ทิดปล่อยเลยครับ เหลือไก่อยู่ประจักแม่ อยู่บ้าน3ทิดก็มีเลยครับบ้าน เนี้ยนางในบ้านแม่บ้านของที่3ทิด เลี้ยงไว้ตั้งแต่หลายแม่อยู่ครับ2แม่3แม่แล้วก็ตัวผู้ก็มีเราอยู่หน้าก็มี อยู่หน้านี่สิเป็นล็อกผสมนะครับ3ทิดผสมไว้อยู่หน้าก็มี ข้างหลังนี่ก็เต็มครับแต่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วครับเป็นเห็ดเป็นไก่ ไป เลี้ยงธรรมชาติแล้วครับ เลี้ยงเขาเปลือกเขายังธรรมชาติเนี่ยแหละหัวอาหารก็มีเนี่ยครับ ไปจิตรกรนี่โอ้ยเลี้ยงหัวอาหารหลาย นี่ครับพาพี่พาน้องเข้ามาแวะ อยากไก่อยู่ในบ้านก่อนสิออกไปหน้าโคกเนาะครับ นี่ไก่คู่บุญ3ทิดครับนี่ พร้อมกันเลยครับตั้งแต่3ทิดมาอยู่บ้าน กะว่าแม่นพร้อมกันตอนมาอยู่บ้านแล้วครับกะ3ทิดมาอยู่บ้านได้2 ปี ไก่ตัวนี้ครับอายุประมาณ 5-6 ปี 6-7 ปีนะครับไก่ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับ ลูกตัว พ่อพันธุ์อยู่ตรงหน้าครับไก่พวกนี้เป็นลูกพ่อพันธุ์อยู่ตรงหน้าเนาะครับ ซุ่มน้อยๆนี่จังแม่นลูกตัวนี้ครับนี่ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่14 กุมภาพันธ์นะครับพ.ศ. 2567ครับ ก่อนวันวาเลนไทน์เนาะครับ อากาศตอนเช้าก็ยังเย็นอยู่ครับแต่คาดว่ากะสิอุ่นขึ้นก็เมื่อวานอยู่ นี่ครับ บรรยากาศ ในบ้านเนาะครับมันบรรยากาศอยู่ตรงหน้าเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องอยู่ ในบ้านครับ ตะเวนกำลังขึ้นแล้ว อากาศดีครับเช้านี้ ต้นบักนาวก็ลมแล้ว นี่ ซื้อสุ่มซื้อหยังผลนี่ครับของ3ทิดนี่ครับแต่กับแต่สิบ่ขอเอ่ยเนาะครับเนาะ เข้าสู่มือก็ยังใส่อยู่ครับซื้อสุ่มของ3ทิดเวลาเฮา ไปทำการแข่งขันนี่หยังเนาะ ก็เคยมีชื่อเสียงอยู่ครับตอน <laughs> แรกๆเนาะช่วงที่เฮ็ดใหม่ๆครับตอนนี้บ่ได้เฮ็ดกับ บ่ปานใดครับ ไก่น้อยจังซี่ครับแม่นี่ก็10ครับแม่นี่ก็10แม่นี่ก็8แม่นี่ก็10อีกแม่หนึ่งใช่ละแม่หนึ่งพาลูกไปกินแล้วครับอีกสองแม่พาลูกไปกินแล้ว แพ้ครับข้าวเดียวกับแพ้ครับไก่น้อยนี่ ตามจิตเลี้ยงไก่นี่แพ้เร็วอยู่ครับขันหมาบ่มากัดว่า ไปครับออกไปหน้าโคกบัดนี้ เกียอยู่นี่แล้วก็สิออกไปพาพี่น้องไปเกียหน้าโคก นี่ครับมันแตกตรงที่นี่นี่ฝนมันแตกครับ เขามันเลยหัว เกียอยู่นี่แล้วก็สิไปพาไปเกียหน้าโคกบัดนี้ มันก็สิหกจังน้อยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้เก็บได้เมียนครับอันนี้ข้างหมักแตงแย่นางก็ไปซื้อน้ำเพิ่น ไปซื้อข้างหมักแตงน้ำเพิ่นครับนี่ ไม่ยูค่าแล้วครับไม่น้อยๆเพิ่นตัดออก เพิ่นแต่ง ก่อยูค่าเพิ่นเนาะครับเพิ่นตัดออกแล้วเพิ่นขายมัดละ20 บาทครับ5 มัด100นี่ครับ แม่นางซื้อไว้300มันเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะพี่น้องเนาะมันก็หกแน่จังน้อยเด้อ บ่ได้มีเวลามาดูแลนำครับ ไปสิพาพี่พาน้องไปหน้าโคกแล้วครับก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะคลิปพาพี่น้องมาเกียบไก่อัปเดตไก่3ทิศครับ พอได้ฝากได้ต้อนลูกหลานพวกเขาอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่แล้วครับช่วงสงกรานต์ไก่น้อย พอได้เอาไว้เขา ต้มเขาลาบเขาเฮ็ดหยังกินอยู่ครับ พอได้ฝากได้ต้อนให้เอาลงไปกรุงเทพกรุงไทยไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่พุ่นน้ำอยู่ครับ พวกเขาสิมาก็สิใหญ่เติบอยู่จังสิล่ะครับนี่ ไปครับไปหน้าโคกบัดนี้มันสิสวยก่อน3ทิศจะได้ไปทำการทำงานอยู่ครับ เอาครับท้ายนี้3ทิศกะขอขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาเมื่อสู่กูทุกคนแล้วครับที่เข้ามารับชมคลิปของ3ทิศตั้งแต่ต้นจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้า3ทิศที่พาพี่พาน้องไปยังกะจะคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้3ทิศก็เสียไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ